ข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับเนี่ย ใส่ข้าวครับ ใส่ข้าว วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ ครับ ร้อนๆ เลยครับเนี่ย คุณข้าวคุณน้ำนะครับ ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ลูกอีสานนะครับ ข้าวเหนียวเป็นหลักครับ ข้าวเหนียวเป็นหลักครับ ฮ้อนๆ เลยครับเนี่ย ครับ หลังเลิกงานนะครับ ทอดปลาส้มครับ อยู่อย่างพอเพียงครับ ยุคโควิดครับ ยุคโควิด ทอดปลาส้มตัวเดียวพอแล้วครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับ ยุคนี้ครับ ยุคประหยัดแล้วครับ ปลาส้มจากสำโรงนะครับ นี่ครับ ทอดปลาส้ม นี่ครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับเนี่ย หลังเลิกงานครับ ชีวิตหลังเลิกงาน เข้าครัวครับ ทอดปลาส้มหนึ่งตัว มัวแต่เล่นเฟซเล่นไลน์ครับ โอ้โห ปลาไหม้ครับ ปลาไหม้ ปลาส้มครับ ปลาส้มไหม้ โอ้โห ครับ อลังการงานสร้าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยกันเลยพี่น้อง รับรองครับ ปลาส้มนี่อร่อยสุดๆ นะครับเนี่ย มาจากอีสานนะครับ อีสาน ของกินของต้อนของฝากของอีสานนะครับ น้ำมันกระเด็นกระจายหมดครับ ใส้กรอกอีสานนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ โอ้โห เด็ดสุดๆ ครับ หลังเลิกงานนะครับ ทอดไส้กรอกครับ ของดีของอีสานนะครับเนี่ย รับรองครับ มือเลื่อมครับ มือเลื่อมครับ นิ้วเลื่อม หอมเลยครับเนี่ย ร้อนๆ ครับ ร้อนๆ ครับ ใส้กรอกอีสานนะครับ น่ากินสุดๆ ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับเนี่ย หอมหวยๆ นะครับเนี่ย ใช่ ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ น้ำพริกแจ่วนะครับ น้ำพริกปลาร้านะครับ เด็ดสุดๆ ครับ นี่ครับ ของดีอีกอย่างของอีสานบ้านเฮานะครับเนี่ย รับรองครับ ติดใจครับเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ เมนูยุคโควิดครับ ยุคโควิด